ดีค่ะเพื่อนๆมาชมนะคะ ถั่วเขียวต้มน้ำตาลค่ะนี่ถั่วเขียวต้มน้ำตาลเนาะอุ้ย มันไอร้อนขึ้น ถั่วเขียวต้มน้ำตาลนะคะเพื่อนค่ะเนาะ เขาบอกว่า สำหรับคนเบาหวานก็ทานได้นะคะ แต่ว่า พอเราใส่น้ำตาลน้อยๆเนาะอย่าใส่น้ำตาลเยอะให้มันออกหวานนิดๆอะไรเงี้ย หรือให้มันหวานนิดนึงก็แล้วใส่น้ำแข็งอะไรก็ได้เนาะ แก้ข้อเข่าเนาะเขาบอกแก้ข้อเข่าได้ไง เพราะว่าถั่วเขียวมันมี อันนี้อะไรนะเหมือนน้ำเนาะ น้ำมันหล่อลื่นไงเขาบอกให้กิน ไส้ได้ค่ะนี่ส่วนมาก <coughs> เมื่อวาน ก่อนเคยซื้อตลาดนัด อาทิตย์ละถุงเนาะเมื่อวานก่อนมันไม่มี พอดีลูกชายเขาซื้อไอ้นี่ไว้ให้ก็เลย มาต้มเนาะ ค่ะขอบคุณนะคะมาเมนู อันนี้เมนูสุขภาพนะคะ ขอบคุณค่ะเพื่อนๆ